สวัสดีครับ อยู่กันบรรยากาศที่ศูนย์จำหน่ายนะครับ บังเอิญครับ ช่องบุญมาทีวีเฮาเปิดมิวสิกวิดีโอว่าบุญหลายพอดีครับ ก็เลยจะเก็บภาพมาให้ได้เบิ่งนะครับ นี่คือศูนย์น้ำสาหร่ายแดงนะครับ ทางด้านของประจำอำเภอกันทรลักษ์นะครับเอามาเบิ่งมิวสิกพร้อมกันพี่น้อง
ละเมิดเวลาอายละบอเส้นทางก็โอ้หักฝันสองคนเฮาซอยสารฝันสลายน้องจบสิ้นเธอมากับคำอินลืมหมดสิ้นคำว่าเอาว่าฉีกสัญญาหักห่างห่างหักห่างห่างน้องมามังแม่นหักเขาเด้อแฟนโอ้ยโอ้ยนั่นละนานั่นละนา
มิวสิกวิดีโอนะครับเมื่อเวลาอายละบ่ครับ ติดตามรับชมช่องบุญมาทีวีหกสิบเจ็ดเฮานะครับ ต้องจาน พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็อีกหลายๆจานก็ติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับ นางเอกครับน้องโบนะครับ
คงบ่มีค่ากับเวลาที่คอยทุ่มเทเมื่อหักเจ้ามาเคลใจอายเซเหมือนโดนพิษร้ายดังเชื้อไวรั
พระเอกกับบ่าวเก่งนะครับเก่งสติกเกอร์ครับผม
ส วิ่งชนระหว่างกลางใจ
เอาขอบคุณไว้น้ำแน่ครับ
รีบมันเสีย
อันนี้เป็นผู้รับบทเสาครับ
เข้าทำลายหัวใจเพพัง
มี
เกมหักห้าง
หลวงตาโทย่างผ่านพร้อมนะครับ
เกมหักห้าง หักห้างต้องแพ้เขาทุกอย่างเกมหักห้างต้องแพ้เขาทุกอย่างคือเขาวางแผนคนสดไว้คนในใจเขาซ่อนลึกอยู่เขาเตรียมโตย้ำใดบ่หูน้ำตาพังย้ำใดบ่หูน้ำตาถูย่อยลงบ่ยังหักมาสุดทางเหมือนหวังใดเหมือนหวังใดขอต่อเวลา ขอเวลาบาดเจ็บได้ไหม ต่อท่อลมหายใจ พอได้ให้อายมีแหง แค่ทางเกมหางเสียหลักหมดสิ้นเรียวแรงอาจมาเธอคงแค่แสดงเสแสร้งแกล้งให้ใจ อ่อนล้า
เขาควงเยยกันต่อหน้าเขาควงเยยกันต่อหน้าหมดเวลาของบักนางโง
ยืนจอรอคือควายปักตูเฮ็ดเซเวเหมือนแห้งสู่วาสนาคงบ่แม่นกูมีทางสิสู่รบกับเขาหมดเวลาฮักเฮาก็เจ็บแต่หนอฮักเฮาเธอนี้ย้อนเขาไปมีคนใหม่แล้ว ย้อนเขา ไปมี ฮักใหม่แล้วโอ้ ละนา ละนา
ขอบคุณครับนะ นี่คือช่อง บุญมาทีวีหกสิบเจ็ดนะครับ นะเบิ่งหน้าเบิ่งตากันจักหน่อย นะครับนี่คือศูนย์จำหน่ายครับอยู่ที่อำเภอ กันทรลักษ์นะครับ มาเฝ้าศูนย์อยู่ตรงข้าม ทางด้าน เทศบาลนะครับหนองยาลาดพี่น้อง นี่ ก็มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์กันได้ครับมากมายหลากหลาย นะครับ นี่ ศูนย์น้ำสาหร่ายแดงเฮ้านะครับ ท่านประธานครับ อยู่เป็นกำลังใจ ให้คือเก่านะครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อครับช่วงต่อไป นะครับอย่าลืมฝากติดตามรับชมครับช่องบุญมาทีวีหกสิบเจ็ด ผ่านไปผ่านมาทางศูนย์ก็แวะนานะครับมาดื่ม น้ำดื่มบุญมาทีวีครับนี่เตรียมไว้ให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับเด มาดื่มมาทานนะครับแช่ไว้ให้ เย็นๆนะครับอยู่ในตู้เย็นเฮานี่แหละ นะฮะ นี่ครับ น้ำดื่ม บุญมาทีวีครับเต็มเอียดครับเย็นชื่นใจแน่นอนนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเด้อพี่น้อง อยู่ศูนย์ หน้าเทศบาลหนองยาลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับแยกบ้านกระบี่นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ